ข่วยน้ำแน่วิ
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ อยู่ กับน้องมุกดานะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาออนทัวร์ <laughs> เออ เมย์ว่าไหม ใส่เสลียงนะคะ หรือว่าใส่เหยง พาน้องมุกดาเดิน อ่า ฝึกในการใส่เสลียงเดินนะคะ ก็ฝึกได้หลายวันแล้วนะคะสำหรับน้องมุกดา ปอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกัน ค่ะ ดีค่ะ เออ ดึงหางกันแล้ว
ตกใจตกใจ
อีหยังว่า
ว้าวว้าวเอาแต่ไม่อยากไป มาเขาอยู่เพื่อนมาได้เลยเลย ฟังมาประทัน เออ
เราจะเดิน อ้อมนะคะ สวนสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อจะทำความคุ้นเคยคุ้นเคยนะคะสำหรับการใส่เสลียงนะคะสำหรับน้องมุกดานะคะ
ได้ก่อนเลย
ดีค่ะ เราต้องไหว้พระพรหมนะคะ เมื่อถ้าน้องจะเดินผ่านตรงนี้ต้องไหว้พระพรหมทุกๆวันนะคะ
มีผ้าก่อนที่ตามๆสวยๆนี่
<coughs> ก็ยังจักจี้อยู่เนาะ แต่ก็เริ่มนิ่งแล้วนะคะ ปกติมุกดานี่จะเป็น อ่า ผู้สาวที่ไม่นิ่งเลยนะคะ เป็นเด็กที่ไม่นิ่ง แต่ก็เริ่มนิ่งแล้วนะคะ เริ่มชินนะคะ เริ่มชินแล้ว อันนี้เป็นบริเวณหน้าสวนช้างไทยๆนะคะ วัยแปดปีนะคะ ตอนนี้โอ้ยมุกดานี่แปดปีแล้ว อีกหน่อยก็โตเป็นสาวแล้วนะคะ สิบปีนี่คือแบบเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะคะ สาวสำน้อย พ่อควานก็ฝึกทุกวันนะคะแม่แม่จ๋า ฝึกในการใส่เสลี่ยงนี่ทุกวันเลย จะเดินทุกเช้านะคะ หลังจากเกี่ยวหญ้ามา ก็จะฝึกน้องเดินนะคะ เดินเทียบเกยนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปในหลังสวนนะคะ ตรงที่เขารับแขกกัน นะคะ ที่เดินปกติ อย่างควานนกนี่ก็คือแบบว่า <coughs> เขารู้นิสัยน้องมุกดานะคะ แล้วมุกดาค่อนข้างที่จะเชื่อฟังนะคะ จะเชื่อฟังควานนกมากนะคะ พ่อนกของเขานะคะ อืมๆเดี๋ยวหยุดก่อน เออ
ยัง ยัง ยังก่อนยัง
เออ เริ่มนิ่งยังคะพ่อควาน
ใกล้ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหมคะ แต่ก็ยังไม่มียังยังไม่กล้าที่จะให้ อ่าคนนั่งด้านด้านหลังนะคะ นั่งบนเสลี่ยงนะคะ เพราะว่าต้องให้ให้มั่นใจก่อนว่า นั่งได้หรือยังนะคะ ต้องมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถึงจะพานั่งได้ ก็ค่อยๆฝึกกันไปนะคะ กว่าน้องจะโต ถ้าฝึกตอนโตเลยก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ ในเรื่องการฝึก วันแรกที่ใส่นี่คือน้องจักรจี้นะคะ ด้านหลัง จะเล่นเยงเล่นเสลียงตลอดนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเก่งแล้ว อันนี้เดินเข้าหมู่บ้าน เข้ามาในหมู่บ้าน จอดยางไปทางไหน
ตกใจ
ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ นิ่งมาก เดี๋ยวยังกิน นี่ก็จะเดินเทียบเกยแล้วนะคะ
อืม
ดูว่าน้องจะนิ่งไหม เห็นพ่อควานบอกว่ายัง
เออคุณทำในการนึง
ยังรู้สึกไม่คุ้นนะคะ ยังไม่คุ้น
สองรอบคือเก่าวะทีนี้
การเข้าเกยช้างเท่าไหร่นะคะ อ่ะ
อี
ใส่เงียงกันน่ารักไปอีกแบบเด้เนาะ <laughs> กระปอดกระแปด เดี๋ยวดูน้องจะเดินเข้าเกยนะคะ
นี่เขาไปเอากล้วยหามมาโอ๊ตเอากล้วยหาม
นี่อย่าง
กล้วยเต็มร้านนี่กล้วยหาม
มันจะเอามาเปลี่ยนให้อยู่ บ่แมน
จอดก็ได้
<laughs>
จอดมันสิแงก
ก็ลองให้จอดก่อน
เออ แต่มันแล่นไป
ค่อยๆ น้องจะกลัวๆตรงนี้นะคะ อ่าฮะนิ่ง เออ เออ บ่ไป ยังรอบแรกได้นะคะ รอบสองนี่ยังยังกลัวๆอยู่ เออ
สี่ข้างมันโค้ม มาเบียดไร
โอเค เก่งแล้ว เก่งแล้ว เริ่มเก่งแล้ว
เอา เออ เอามา มาเร็ว มามามา มา
โอเคอยู่นะคะ โอเคอยู่ โอเค เก่งแล้ว ฝึกวันละนิดวันละหน่อย เดี๋ยวก็เก่ง
เอา
เออ
มันตีอย่าง
มามามา
มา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 
อ่าแม่ขวัญก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดติดตามน้อง น้องโอปอแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มันหาค่าเลย เออก็ต่อรักต่อไป